สวัสดีครับพูดจาภาษาพ่วงข้างช่างตั้ม วันนี้เราก็มาเจอกันที่
สระบุรี
สระบุรีอำเภออะไรครับ
หนองแคอำเภอพบแย้
อำเภอ
หนองแค
หนองแคครับผม วันนี้ จะเป็นพ่วงข้างสีดำตัดแดงนะครับติดตั้งกับเวฟ 110i นะครับ 110i สีแดงนะครับสวยเยี่ยมสุดยอดนะครับ
ต่อเลย
พ่วงตัวนี้นะครับก็ราคาอยู่ที่ 20,000 ไม่รวมรถไม่รวมส่งนะครับ ไม่รวมรถไม่รวมส่งนะครับ มาดูรายละเอียดกันมาเข้ามาใกล้นะครับ แพงตรงไหน 20,000 เนี่ยไม่มีอะไรเลย เห็นไหมฮะไม่มีเลย ตัวนี้ 2 in 1 3 in 1 ไม่ 2 in 1 3 in 1 นะครับอันนี้จะเป็นบรรทุกนะครับประตูเปิดได้นะ ประตูเปิดได้จะเป็นพ่วงบรรทุกแล้วเดี๋ยวผมจะประกอบเป็นพ่วง VIP ให้ดู มา
แถวหนองผักเจ็บใจ
หรือเรียกอีกอย่างนั้นหมู่บ้านหนองสมัครนะเรียกดังๆหมู่บ้านหนองสมัคร
หมู่บ้านนะ หมู่บ้านน้องสมัครใช่ไหม
ครับ
อะไรวะ
ถูกแล้วทางนั้นแหละ
นี่นั่งเฉยๆได้ไหม
อ่ะ หนึ่ง เบาะพิงหลัง ปึ๊บ ได้แล้ว VIP นะครับ VIP ฝนตก ลูกค้านั่งตรงนี้เปียกว่ะ จะมีกันสาดให้นะครับด้าน หน้า ตัวนี้ ต้องเร่งครับฝนมาแล้ว
เทวดาเร่งแล้ว
ฝั่งคนขับมี ประมาณนี้
ต่อเลย
ครับผมกระจกมองหลัง ตะกร้าเก็บของใต้หลังคา นะครับจัมโบ้มากยอด
เก็บขวดเหล้าขวดเบียร์
เอาไว้เก็บขวดเหล้าขวดเบียร์ อ่ะมาดูอีกรอบนึง
ไม่ต้องเก็บของอื่นเก็บขวดเหล้าขวดเบียร์
ตามมาตรงนี้ก่อนนิดนึง ล้อแม็กใหม่ยางใหม่ยางใหญ่มากนะครับยางใส่ตรงรุ่นนะครับกับแม็กใส่ตรงรุ่นกับตัวรถเลยนะครับอ่ะ ผมจะรีวิวเป็นตัวขายของกันนะ เอาให้ไวเหนื่อย
สู้สู้สู้ อ่ะลูกมือลูกมือลูกมือ
ฝากด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับทางช่อง YouTube พิมพ์เข้าไปคำว่าพ่วงข้างช่างตั้มนะครับ ก็จะเจอนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ
ออกไหม ขายของได้เลยอ่ะ แค่ดึงอันนี้ออกเอานี่เสียบไปกับ
ถาดตรงกลาง
ตรงกระป๋อง
ถาดรัดด้านข้างนะครับตัวนี้เสียบเข้าไป ปึ๊บ
ของไม่หมด
มาเจ้าด้านหลัง
พี่สาวก็ชอบอู้อยู่นะ
ถ่ายมาให้รอบรถเลย โซนนี้นะครับลูกค้ามายืนเนี่ยเปียกฝนแน่นอนแต่ฝนกำลังมา
ใช่
มีให้อีก
อะไรอีกนี่
ไม่ต้องกลัวเปียก จ้ามีอีกจ้า อ้าว
สมมติทูนวันทีนวัน
ล็อกไปล็อกไป ด้านนี้เปียกครับมีให้อีกครับมีให้อีกนี่ ให้เยอะจริงๆคันนี้
จ้ะอะไรเยอะ ข้างในก็เยอะ
ผมเข้าใจว่าน่าจะใหญ่กว่ากระบะนะ
ใหญ่ก็ยิ่งกระบะรถเอง
ครับ
ไม่ต้องกลัวเปียกคนซื้อของ
ครับ
รวยเฮง
เดี๋ยวช่างขอโทษนะเดี๋ยวช่างจะ วิ่งรอบรถเลย ขออนุญาตนะ บางคนเขาถามว่า
ได้เลยได้เลยได้เลย
ถาดตรงกลางรับน้ำหนักได้แค่ไหน
นี่น้ำหนักคนขับก็105 โลแล้วนะ
นอนได้สบาย
นอนได้เลย
นั่งได้แจ๋วๆชิวๆนะครับ ครับก็เอาแก้วเหล้าไว้ตรงนี้
ใช่
ไม่ใช่ถังน้ำแข็ง
คุณแนะนำดีจริงๆแนะนำดีจริง
นะครับ ก็คนขับก็กินด้วยคนนั่งสองคนเนี่ยก็พอดีเป๊ะเลย
พอดี
แจ๋วเลยครับผม
ข้างล่างก็ถังแช่ แนะนำดีจริง
โอเคนะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับกับพ่วงข้างช่างตั้มนะครับ เดี๋ยวมา เดี๋ยวขออนุญาตใส่รองเท้าแป๊บนึง วิธีเก็บก็เก็บไม่ยากครับผมเก็บไม่ยากเก็บง่ายนิดเดียวนะครับก็ จาก ผมไลฟ์สดจาก1ไป10คุณก็ทำย้อนหลังไปจาก10ไป1ในการเก็บเท่านั้นเองนะครับโอเค ฝากกดไลค์กดติดตามทุกช่องทางนะครับ Facebook พ่วงข้างช่างตั้มและYouTube พ่วงข้างช่างตั้มนะครับ Google ก็มี Google Map ก็มีทุกช่องทางนะครับสวัสดีครับ
ตกก็มี